ค่ะพี่น้องสวัสดีอีกครั้งนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 28 นะคะ ที่เจ๊ตังเอ่อถ่ายคลิปเนาะมื้อนี้จะเดินทางไปหาน้องจ๋านะคะ FC งวดที่ผ่านมานะคะน้องจ๋าเอ่อเพิ่นฝันดีพี่น้องเจ๊ตังก็เลยจะไปหาเพิ่นนะคะ เพิ่นได้ยินข่าวว่าน้องจ๋านี่ได้ตัวเลขนะคะเอ่อมาจากพญานาคนะคะ ตัวเลขก็คือได้ 87 นะคะ FC เดี๋ยวมื่อนี้จะไปถามน้องจ๋านะคะ ไปฟังจากปากน้องจ๋าว่าที่ไปที่มานี่ คือเป็นไปจังใดได้ตัวเลขมาจังใดนะคะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันนะคะ อันนี้ถือว่าตามคลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
านเลยย่านแผ่นดินไหวน้ำท่วม
บอกคือว่าเป็นตาญาเนี่ย
เล่นหนีบ้านอยู่ในหนังเลยแผ่น
ฮะ บอก
แม่นอยู่บ่ตอนนั้นบ่
ดินไหวก็ได้เออ
แผ่นแผ่นดินไหวอยู่ไส
อยู่เชียงราย
โอ้มันเป็นยังไงอะ
ว้ายมันก็จึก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 พากันแล่นออกจากตึกตึกนี่จนเสนียนเนาะพากันแล่น
อยู่เชียงราย
เออ
แผ่นดินมันไหว
แม่น
มันเป็นยังไง
โอ้ยมันก็คือ
เจ้าอยู่สั้นไหน
ว่ามันอยู่ในหนังก็อยู่ชั้นล่างกันแล้ว
บ่
มันก็ความรู้สึกได้เนาะ
โอ้มันจากสั้น
ผู้ข่อยอยู่มันสามชั้นตอนนั้นอยู่นี่เพิ่นอั่นอั่นอยู่ใหม่แล้วเพิ่นย้ายไปหม้องใหม่แล้ว
โอ้ สำนักงานน่ะ
เพิ่นอั่นเพิ่นซื้อที่เพิ่นซื้อที่เพิ่นไปเฮ็ดหม้องใหม่แหมผู้ข่อยก็เลยมาเพิ่นแล้วผู้ใหม่ผู้ใหม่ประเทศผู้ข่อย
อืมหมองทำงาน เฮา เฮาก็เลยย้ายมาอยู่
แม่น
บ้านเฮา
อืม
บ้านเฮาเนี่ยคืออยู่สมเด็จพี่น้อง บ้านหนองแวง
น้ำท่วม
ฮะ
น้ำท่วมแล้วเชียงราย
น้ำท่วมอยู่ไส
อยู่แม่สาย
โอ้น้ำท่วมพร้อมบ่
โอ้ยท่วมนั่นตัวแต่อยู่นี่ก็ยังท่วมนี่ล่ะ
ได้ยินข่าวดูอยู่
อืม
เออ
ตอนที่ตึกถล่มนี่แหละมันก็แม่สายเชียงใหม่เชียงรายก็โดน
แม่นเนาะ
แม่น
เบิดเลยนะ
แต่ว่าก็คือ เอ่อก็ใครก็จะพุ่นอยู่ดอกเนาะเฮายังมีโอกาสได้มาเว้านี่นะยังมาเห็นหน้ากันอยู่
แม่น โอ้ ไว้ข้อยก็ฟ้าวมาข้อยก็ย้านตายคือกัน
นี่แผ่นดินไหวตัวนี้
หนีแผ่นดินไหว
หนีแผ่นดินไหวพี่น้องตอนนี้กลับมาอยู่บ้านนะคะมันนี่ก็คือน้องจ๋าเห็นน้องจ๋าเนาะน้องจ๋า
โอ้เราบอก
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินข่าวว่าน้องจ๋างวดที่ผ่านมาก็ได้โชคได้ลาภอยู่ มาอยู่บ้านครั้งแรกแม่นบ่ครับตอนนั้น
แม่นจ้า
เฮ็ดจะไดได้แบบใดโชคเว้าให้ฟังแหน่คือ
โอ้ ยงวดว่างั้นบ่
อ่า
ฝันว่าอั่นขึ้นไปทำความสะอาดตรงเรือนอั่นให้ยายเนาะปู่พญานาคแหม
ค่ะ
ก็เลยไปกวนก็เลยเอาน้ำล้างเพิ่นล่ะ
จ้า
มื้อรุ่นมาก็เลยฝัน
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นนั่นเลื่อยมาเลื่อยมาเลื่อยมาจักไปอิหยังดอกกับอันตะคุณนั่นก็ยังไปเที่ยวน้ำตกนี่ล่ะ
จ้า อืม ค่ะ
เพิ่นเลื่อยมากดเลขแปดตัวเดียว
เพิ่นเลยมา
แม่น
เฮ็ดจะได้เป็น
เฮ็ดเป็นเลขแปดเลยเลย
รูปร่างเพิ่นน่ะคดเป็นเลขแปดเลย
แม่น
เพิ่นมาจากองค์
มาผู้เดียว
บ่
ปู่พญานาคเออสีอั่นสีอั่นสีเขียวงอนแดงแดงแหม
อ๋อสีเขียว เอาปูสีสุดโทตัวน่ะ
เออ
แม่นบ่
แม่นข้อยทำความสะอาดเลาโพดไปบูชามาตอนนั้น
แต่ดนคะ
โดนน่ะเดะแต่ไปกับยายเนาแต่พู้น
เพิ่นบูชามาแต่ไส
โอ้มาแต่พู้นแหล้วคำชะโนดพู้นแหล้ว
โอ้แต่พุ่นน่ะ
เออ300
ป๊าด ปู่ตามมาฮอดพี่
เอาเพิ่นยายเนาซื้อมาแล้วไปตั้งไว้เทิงเรือนแหมข้อยเลยมันขี้มีขี้ฝุ่นเนาะ
เจ้าเลยไปทำความสะอาด
แม่นข้อยเลยเอาเอาน้ำเอาหยังไปล้างเพิ่น
จ้ะ
มื้อรุ่นมาฝันว่าเพิ่นเลื่อยมากดเลขแปดตัวเดียว
บัดนี้
ข้อยว่าโอ๊ยเลขแปดจักแปดจังก็จะว่าแปดเจ็ดก็จะตีให้ข้อยนั่น
โอ้ เจ้าก็เลยได้มาเล่าฝันให้ผู้ใดฟังแหน่
แม่น ข้อยก็เว้าสู่เบิดซุคนฟังอยู่นั่นแหล้ว
ตื่นมาเว้าเลยอดบ่ได้
เออสวน
ตื่นมาอดบ่ได้เว้าสู่อั่นเฒ่าพ่อเฒ่าแม่
แม่น ถูก10บาท
ป้า
ส่ำนั้นซุเที่ยข้อยซื้อหลายเดะข้อยก็
เอาคือเตือเจ้าคือซื้อเลขหลาย
จัก
ซื้อ10บาท
ซื้อลอตเตอรี่มันจะเชียงรายว่ามันมันถือเลขหน้าสามตัวเลย
บ่
อืม
ขึ้นมาไหม
ข้อยขึ้นมาข้อยถูกเลขข้างหน้าสามตัว116
เอาแสดงว่ามีโชคตัวเนี่ย
บ่ 116เจ้าก็ถือว่างวดน่ะ
แม่น ถูกสองงวดกับนี่ล่ะกับ87นี่ล่ะ
แสดงว่าจากะดวงกลับมาแล้วซั่นน่ะพี่น้องเนาะ
อัน อันเพิ่นนั่นย้ายเพิ่นย้ายที่เนาะก็เลยอั่นไปซื้อบ้านเลขที่เพิ่นแหม
จ้ะ
บ้านเลขที่เลาอั่น68 686
อืม อืม
ข้อยก็ซื้อนำตลอดเดะมันมาออกข้างหน้า
อืม อืม
ไปซื้ออยู่เชียงรายอยู่อั่นเขาเจ้าเป็นตลาดนัดก็เลยไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปไปซื้อกับอันคนพิการนั่นล่ะเจ้ามีบ่ว่าซั่นอั่น868ว่าซั่นมีอยู่ครับว่าซั่น
อืม อืม อืม
รางวัลที่หนึ่งบ่เอาดอกเอารางวัลน้อยๆอยากไปว่า
บ่ เจ้าบ่เอารางวัลที่หนึ่งอะติเจ้าบอกเขาว่าจั่งใด
ฮะบ่รางวัลใหญ่ดอกว่าแต่ถูกข้างหน้าอันเลขท้ายเขาว่าเนาะเขาก็
เจ้าบอกเขา จะได้บัดนี้
มันก็โอ้ยมันก็ถูกกันแล้วข้อยถูก116ข้างหน้ามาอยู่บ้าน
โอ้ คือขอหน่อยแท้ <laughs> แต่แม่นขอรางวัลที่หนึ่งอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเนาะ
อืม แต่ว่ามันสิถูกแต่85พู้นน่ะเดะจ่ายของบ่ได้ซื้อมันยาก
อืม อื
พ่อใหญ่อั่นตระกูลซื้อลอตเตอรี่อั่นอันงวดก่อนพู้นเนาะงวดมันออกกัน
ม ค่ะ
85ข้างล่างแหม
ค่ะแปดห้า
พ่อใหญ่คนก็ฝันว่าเลาได้จับปลาตอนผมก็อยู่เชียงรายอยู่เนาะ
อันนั้นคือผัวฝัน
แม่นเจ้าของก็ยากมาแล้วก็
บ่ได้ซื้อ
ยากบ่เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้มันยากบ่ได้คิดนำเลขอะแหม
โอ้
ซื้อลอตเตอรี่ก็มีแต่5885บ่มีเลขเงินก็บ่ได้ซื้อไอ้ดาวตัวถูกร้อยหนึ่ง
อื ม บ่
อืม
ถ้าแม่นซื้ออั่นเอกชนสิถูกอยู่เนาะ
เออ
คุเทื่อคือซื้ออยู่บัดนี้เขาบ่ได้ซื้อ
จักก็บ่เคยซื้อเลขน้อยบ่เออ
เอาปกติตระกูลเราอั่นฝันแม่นบ่
แล้วก็ฝันแม่นอยู่แล้วห่าลางเที่ย
แต่ว่าเราแต่ว่าเจ้านี่สิเป็นคนซื้อ
มันก็แม่นอยู่แล้ววะ เออ
คันเราซื้อนี่มันบ่ถูกแม่นบ่
แม่นต้องให้ข้อยซื้อ
ต้องให้น้องจ๋าเป็นผู้ซื้อ
เออ
อ๋อบัดนี้ถูกมาแล้วสองงวดเท่านั้นของตระกูลเป็นสามบ่
มันแล้วแต่หูก็สามงวดแล้วต่อกัน
อืมแสดงว่าอธิฝันมานี่สามงวดต่อกันเลยเนาะ
เนาะ จะว่าก็บ่ซื้อเลขซุเที่ยข้อยซื้อหลายแล้วก็บ่ซื้อ
อืมบางเทื่อเราบ่ได้เฮ็ดงานเราก็บ่อยากซื้อหลายเนาะ
อืม อืม
มันเป็นค่าใช้จ่ายเนาะ
แม่น
มันต้องมีสติเด้พี่น้องบ่แม่นว่าทื่นเอาทื่นเอา คือเจ๊ถังเขาถามว่า เอาเจ้าไปหลายๆหม่อง สมมุติว่าเลขมันออกเนาะ
อืม
วันนี้เฮาก็ซื้ออยู่บัดซื้อตัวที่มันบ่ได้ออกหั้นแหมบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ดิบางเทื่อเฮาก็ได้
แม่น
มันแล้วแต่ว่าโชคเฮาสิไปมักตัวใดสิแหมจ๊ะแม่นบ่เจ้าว่า
แม่น
มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะ
แต่ว่างวดนี้ฝันว่าน้องจ๋า
ปัน
ฮะ
งวดนี้ฝันนะบ่ครับ
บ่ทันละฝันอยู่งวดนี้มิดซีรีส์อยู่บ่
ครับ
สงสัยคือสิเงียบล่ะคืองวดนี้
เจ้าบ่ได้ขอเพิ่นบ่
บ่ได้ขอแล้วก็ค่าอั่นเนี่ยกวดนั่นกวดนี่เขาก็
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่นแหน่เด้อใกล้ๆมื้อเทื่อเฮามีโอกาสเธอได้มาเนาะ
แม่นเดี๋ยวจะมาตามความฝัน
เธอได้มาถาม
งวดนั้นแล้วกัน
เออ
เพื่อนไปหิ้งแล้วไปต้นจานมันไปหิ้งตัวถือ
บ่
เออแล้วถือแล้วซื้อแล้วเห็นหกหนึ่งพวกข่อยเห็นเลขหกตัวเดียว ไปก็ไปเฝ้าๆมื้อนั้นไปหน้าได้ไหม
บ่
เออ ไปถักพาไปหิ้งไปถัก
อ๋อไปเอาแล้ว ไปเอาอยู่ต้นจาน
ฮะ งวดที่มันออกศูนย์หกไหม
อ๋อศูนย์หกน่ะ
จะว่ากันเราไปอีกอยู่เราไปจักเที่ยอยู่เดี๋ยวนี้
แสดงว่าเจ๊ตังบ่ได้ไปงวดศูนย์ก่อนศูนย์หกงวดหนึ่งแล้วก็มาศูนย์หก
อืม
เลขก็เข้าศูนย์หกบ่ปูจาน
แม่น มียายเน่าแล้วก็ถืออยู่ได้บางหัน
บ่
งวดศูนย์เก่าแล้วก็ถือ
อ๋อไม่ใช่เน่าศูนย์หกศูนย์เก้าเส้นบ่
อืม
สองงวดแล้ว
ว่าออกศูนย์หกต้องเป็นศูนย์เก้าแล้วว่ะ
เวลาตีเลขเก่งแท้
มันถือห้าสิบบาทวะ
อืมค่ะ
บ่ค่อยพลาดนะยายแล้วถือตลอด
ไม่ยายเน่าแล้วแม่นเด้
อันยายเราตีเลขแล้วค่อนข้างสิแม่นได้หก
ครับ
อืม
กับเก้าแล้วสิปีนทันทีเลย
แม่น
เนาะนะคะ
งวดนี้เท่าใดตัวใดแล้วงวดนี้
เอาเอา
ว่าละ
เพิ่น
เอาเอา
ฟัน
เพิ่นกำลังนอนอยู่
เอาเป็นว่าอันนั่นของน้องจ๋าสะก่อนพี่น้องค่ะ เพราะว่าน้องจ๋านี่คือ
บ่น่ะได้ฮอดเลขอยู่
ถ้าถามว่าเลขฟันนี่ที่ว่าฟันไอ้ถือแปดเจ็ดเนาะเกี่ยวกับปูเนาะเพิ่น
แม่น
สินำมาบอกเจ้าเนาะเจ้าไปทำความสะอาดให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยมาคดเป็นเลขแปดเนาะก็เลยเข้าแปดเจ็ด
แม่นงามงามผู้ใดมาข้อยก็เว้าให้ฟังเนาะ
เออ
โอ้ยมันจะอันมาผู้ตีเป็นข้อยข้อยว่าตี88ผู้ใดว่ามันเลข8ตัวเดียวเนาะเฮ้ย88ก็เรียกว่า 87ซื้อ10บาทมันสิซื้อ
บ่ อ๋อ บ่ คล้าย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 ๆกับว่าไอ้
10 บาทหักค่าเลขของยายซะ
ครับ
ได้ยินบ่จ๊ะคล้ายๆกับว่าไอ้ปูนี่มันจะเป็นเจ็ดกับแปดไงเขาเจ้าเลยตีไปจั่งซั้นแม่นบ่
เออ อื มขนาดเขาเจ้า แม่นเขาเจ้าตีว่างูเก็ด
อืม
เพิ่นโพสต์เป็นเลขแปด
เลขแปดตัวเดียวงามงาม
ตัวใหญ่บ่ครับ ตัวใหญ่บ่เพิ่นมาโค้ง
อืมไม่โค้งเป็นเลขแปดมันก็คือยังงูเขียวหน่อยเฮานี่แหม่นี่คือนี่ยังเพิ่นอยู่นี่ยังอยู่หน้ารถเพิ่นแหมองค์
อ๋อครับครับ
ค่ะ
เดียวกัน
อืมบ่
ตัว
ว่าเจ้ากับปู่เอาปู่ไปนำเนาะเจ้าพ่อเพิ่นมาเข้าเจ้าตลอด
เอาไปตัว แล้วไปใส่ข้อยเอาไปนำเด้
โอ้ แน่นอนอีหลี
เพราะว่าติดลูกพาลูกไปเด้อหาเงินหาคำก็ว่า
เจ้าหมายความว่าน้องจ๋านี่สิบอกสิขอเพิ่นตลอด
แม่น
อืม
ยามขึ้นรถก็ยกมือไหว้แต่สมัยก่อนนี่ข้อยก็บ่ได้เพิ่นมันทันละแล้วเนาะเรือนแล้วก็จั่งสิเอาเลาอั่นลง
ก็บ่เป็นหยังเอาเพิ่นไปนำนั่นล่ะดีแล้วมันคุ้มครองเราเนาะ
บูบู บู บู บูชาจั่งซี้แหมอันนี้
อืม
ข้อยถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายเพิ่นเหมือนหลายปีแล้วเดะข้อยได้สามตัวตัว14อั่น
เจ้าเห็นฮอดเลขอยู่ในหั้นบ่
143เอาโทรศัพท์ข้อยถ่ายเอาถ่ายเลานั่น
ป๊า
บ่ไผก็บ่มีไผเชื่อข่อยจักคน
เอามาซองทำไมงวดนี่ เจ้าคือบ่ซอง
ส่องเจ้าก็ถ่ายเอาแล้วบ่รู้ว่าสิตัวใดเราก็จะเบิ่งในโทรศัพท์
บ่ให้บ่ให้บ่ให้เจ้าเป็นผู้ซองเพื่อเห็นงวดนี้ไหม
โทรศัพท์ข่อยก็บ่มี
บ่เอาโทรศัพท์ถ่ายเบิ่งแล้วก็ส่องสิบ่
อืม
โอ้เอาบ่เอามาถ่ายส่องเอาเนี่ยเอาตัวนี้ถ่าย ไปไปเอามาลองเบิ่ง
ผู้นี้ก็มีโอ้กุญแจรถข่อยอยู่ไสบุบัดนี้
เอา โอ้บ่เป็นหยังซั่นน่ะกุญแจรถเห็นบ่
อาถาเราความฝันเอาก็ได้
บ่คันอยากส่อง
เนาะ
ครับเราความฝันเพิ่นจะฝันแม่น
ไปรอความฝันเอาก็ได้ข่อยรอล่ะ
บ่ให้เจ้าส่องซะก่อนจังสิมาถามดอก มันจังคัก
อืม
มันฝ่าวมันสิบ่ได้
เนาะต้องใจเย็นๆเด้เอานำเพิ่นต้องพุ่นใกล้ๆมันสิออกพุ่น
ครับ
วันวันนี้วันที่ยี่สิบแปด FC มีเวลาอีกหลายมื้ออยู่
อืม
เดี๋ยวใกล้ๆ
ซ้ำ
เจ้เจ้แตนก็ถูกอยู่ตัวเรื่องสิมาอยู่ตัว
บ่
เออ มันว่ามันถูกมันถูกอิหยังวะมันถูก09มันฝันบ่
วันที่สามสิบเอ็ดจังสิมาดีกว่า
อืม
เนาะ
อืมจังมาถามออก
สามสิบสามสิบเอ็ดจังสิมาถามเบิ่งว่าน้องจ๋าส่องเพิ่นแล้วได้ตัวใดแล้วก็บ่แน่เพื่อเจ้าเพิ่นมาหาเจ้าอีก
อืม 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 บ่ทันละขึ้นไปขอเลาอีก
โอ้เจ้าบ่ได้ขอ
เพื่อเพิ่นมาเข้าฝัน
บ่ข้อยขอเพิ่นแต่พู้น
เจ้าไปขอเด้อมื้อแลงมื้อข่อยสิมาใหม่
เพิ่นเลยอยู่เทิงห้องแม่ใหญ่เนาเพิ่นก็เอาเลามาล้างมันนั่นเดี๋ยวข้อยก็บ่ได้เบิ่งข้อยก็กรีกสมุดออกเนาะกรีกสมุดออกเป็น0906มันเลข6กับ 09ตัวเดียวกันบ่
อืม อืม อื ม ค่ะ
กรีกไปห้องใต้นั่นเลาแหมเว้ยเลขคือออกแล้วข้อยว่า มันออก 09
อืม เอาเอาเลขอันมากเลขชอบฝาก FC นะงวดนี้
ตัวใดแล้ว FC ก็ได้
ตัวใดตัวใด
มันบ่ได้เนาะ
ตัวใดก็ทะเบียนรถไหม
เอาขอ ขอทะเบียนรถก็ได้เพราะว่าเดินทางมาไกล
อืมทะเบียนรถก็ได้7149
เจ็ด
เอาตัวนี้ไปก่อน
หนึ่ง
เออ
แมันบ่
สี่เก้า
เออ เอาตัวนี้ไปก่อน
เพราะว่า
สามตัวกับเจ็ดสี่เก้านะครับเนาะ
แม่น
เอาเลขทะเบียนรถไปซะก่อน เพิ่นไปน้ำรถตลอด เพราะว่าฝันว่าขั้นในฝันอยู่
บ่บ่ทันละฝันอยู่
บ่แน่ได้เทื่อแบบว่าเอาเอาทะเบียนรถอีหลี
7149 149ก็71ตั่ว
ค่ะ ตัดฮะ ตัดเลนน้ำเนาะ
อืม
อ๋อเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่เก้า เจ็ดหนึ่งสี่เก้าน่ะไหม
ฮะ
เจ็ดหนึ่งสี่เก้าทะเบียน
7149
อ๋อ
รถนั่น เขียนใส่นี้ก็ได้เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดสี่เก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
เก้าเออเอาเอามันเต็มสี่ตัวเนาะจ๋าเนาะ
สี่เก้า
อืม
เพื่ออัน FC เพิ่นอันอยากตัดน้องจ๋าเพิ่นก็ท่านได้มักได้ชอบตัวใดพี่น้องเอาทะเบียนรถไปก่อน
เพราะฉะนั้นท่านละ ท่านละฝันมิดซีรีส์อยู่งวดนี้
อืม
หรือเพิ่นลาท่านละมาบอกบ่ใกล้มื้อก่อน
เอาตัวนี้ฝาก FC ซะก่อนเนาะถ้าตัดสามตัวนี่ตัวใดน้องจ๋า
สามตัวก็หนึ่งนี่แหล้ว149แหล้ว
หนึ่งสี่เก้า
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกันพอ
อืม
อ๋อสองตัวเด้มักตัวใด
มัก41หั้นแหล้ว มี41 49หั้นแหล้ว
อืมสี่หนึ่งกับสี่เก้า
มันมักเนาะ
อันนี้คือตัดออกมาให้แต่ว่าคันพี่น้องอยากหมุนครบสี่ตัวก็ได้แม่นบ่จ๊ะ
อืม แม่น
นะคะ ว่าถ้าแม่นฝันคืองวดบางหันดิสิคักอยู่เนาะมันบ่ได้หลายตัวแหม
งวดแล้วบ่บัด เนาะ ก็ฝันส่ำนั้นล่ะ
อืม
ฝันว่าเลาเลื่อยมาเรื่อยมาโคตรเลขแปดเนาะฟาดมางามคักแท้ข้อยว่า
อืม
เว้ายามเพิ่นก็เว้าสู่เจ้าฟังเขาเจ้าก็เลยตีให้แปดเจ็ดเจ็ดแปดว่าซั้นข้อยก็ซื้อแปดแปดแล้วมันออกไปแล้วเนาะ
อืม อืม ค่ะ อืมแปดเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้อง
อืม
เจ็ดน้องจ๋าตี ตีแปดแปดเขาเจ้าตีให้แปดเจ็ด <laughs> แต่ว่ามันก็ขึ้นแต้มลงแต้มได้เนาะพูดถึงเนาะ
แม่น มันเลขตัวมันเลขตัวเดียวเนาะ
ส่วนมากบางคนที่ฝันเห็นปู่พญานาคนี่เจ็ดกับแปดมันจะมาคู่กัน
อืม
เพราะว่าคำว่างูนี่มันสิมีงูใหญ่งูน้อยเนาะเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าสิตีเจ็ดกับแปดกับเก้า
โอ้ยแม่นเจ้ามาเจ้าก็สิถูกนำข้อยอยู่หั้นแหล้วหั้น
เจ็ดแปดเก้าบางคนตีนะอ่ะให้น้องจ๋าถึกว่านี่
ก็รอความฝันให้น้องจ๋าเนาะเพื่อเพิ่นมาเข้าฝัน
ก็รอความฝันจ้า
ครับ อ่ะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ เป็นป้ายทะเบียนรถนะครับ รถเพิ่นก็เดินทางมาแต่ไกลมาแต่เชียงรายนะครับ
หนี้ยังก็ <laughs> หนี้แผ่นดินไหว
หนีแผ่นดินไหว
เลขนี้แผ่นดินไหวตัวนี้ ให้ปลอดภัยเด้อปูให้ออกตัวเลขตัวนี้เด้อไปใส่มาใส่เพิ่นว่าเพิ่นไปกับปูตลอด
อืม อืม
ก็เลยหนีจากแผ่นดินไหวกลับมาอยู่บ้านว่าจันเอาตัวนี้ไปเป็นโชคเพิ่นว่า
อ่ะสี่ตัวก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งสี่เก้านะครับ
นะคะ
ทะเบียนรถนะครับเจ็ดหนึ่งสี่เก้า
งามอยู่
สำหรับแนวทางสามตัวก็ตัดให้นะครับเจ็ดสี่เก้าหนึ่งสี่เก้านะครับสองตัวสี่หนึ่งกับสี่เก้านะครับ
อืม
ไม่แน่อาจจะมาเจ็ดหนึ่งด้วยก็ได้นะ FC อย่าลืมเด้ออย่าลืมนะคะ อาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเก้าด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เขียนมันหลายตัว
อืม
อันนี้เอาที่น้องจ๋าบอกว่าจะเน้นแค่สี่หนึ่งกับสี่เก้าถ้าไปมาค่อยสอบก็ลองตัดเอาเนาะน้องจ๋าเนาะ
จ้า
อ่ะขอบคุณค่ะ
บ่มีตัวถือผู้เดียว
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นแนวทางของน้องจ๋าจังใดก็รอฝันเนาะ
แม่นจ้าท่าก่อน
ให้ทาฝันเด้อพี่น้องเด้
คันบ่ฝันก็แล้วไปจักสิซื้อ
อ ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ